สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูประจำครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ ชาวธาตุไฟค่ะได้แก่ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึง 21 เมษายนนะคะ ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคม และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ชาแนลนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูอดีตก่อนเนาะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยก็ได้นะคะ จะได้รับฟังได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่7เหรียญนะคะ 10เหรียญค่ะ Empress และไพ่10ดาบนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรนะคะ ชาววันศุกร์ค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู น่าจะรอคอยใครสักคนหนึ่งจนไม่อยากจะรอแล้วนะคะ ในที่นี้นะคะ คนที่คุณดิวอยู่ อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้นะคะ แล้วรู้สึกว่าการรอคอยคนที่มีเจ้าของนั้นน่ะ มันรอคอยแบบไร้จุดหมาย รอมานานนะคะ บางคนรอมานานมากๆ อาจจะโดนหลอกให้รอด้วยซ้ำนะคะ จนคุณรู้สึกว่า ไม่เอาแล้ว ไม่รอแล้ว ไม่อยากจะรอแล้ว รอมานานแล้วนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เขาบอกสิ่งที่เขาสัญญาสิ่งที่เขา อะไรต่างๆกับคุณน่ะเขาไม่สามารถที่จะทำได้เลยแล้วคุณก็รอมานานมากๆแล้วจนสุดท้ายคุณเลือกที่จะ กลับมารักตัวเองดีกว่านะคะ เลือกที่จะเจ็บแล้วจบ เจ็บแล้วจบทีเดียวเลยนะคะไม่เอาแล้วไม่รอแล้วไม่อยากจะรอต่อไปแล้วแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ประมาณนี้นะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็สามารถสคริปต์เข้าผ่านคลิปนี้ได้เลยนะคะแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงวันที่1ถึง15พฤศจิกายน 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะในช่วงวันที่1ถึง15พฤศจิกายน 2564 นะคะ เป็นอย่างไรคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่7ไม้เท้านะคะ เด็กถือดาบค่ะ8ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่6ไม้เท้าค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมคนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นอย่างที่บอกค่ะคือ คุณน่ะ เลือกที่จะเจ็บแล้วจบแต่ถามว่าเขาจะยอมจบง่ายๆไหมในตอนแรกๆอะค่ะมันก็จะมีการแบบ ยื้อกันอยู่นะคะยังมีการยื้อกันอยู่ยังมีการแบบว่า ต่อสู้นะคะที่จะไม่อยากจะให้ไปยังอยากจะให้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะมีการคุยกันพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะคะแต่ อย่างที่บอกตัวคุณอาจจะพูดคุยด้วยเหตุผลนะแต่ตัวเขาอาจจะมีอารมณ์กับคุณนะคะระมัดระวังนะคะ ความเหตุผลกับอารมณ์ที่ไม่ตรงกันที่มันขัดแย้งกันนะคะมีโอกาสที่จะแบบปะทะกันได้แต่ไม่รู้สึกว่า ตัวคุณน่ะ นะคะ จะเลือกที่จะคุย ไม่รู้ว่าจะมีเหตุผลหรืออารมณ์อะไรประมาณไหนตัวเขาจะมีอารมณ์ประมาณไหนจะมีการปะทะยังไงอะไรประมาณไหนไม่รู้แต่ว่าไม่รู้สึกว่าตัวคุณเลือกที่จะพูด ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาที่คุณรอคอยมานานมากๆคุณเลือกที่จะพูดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปให้มันจบให้มันเคลียร์แล้วก็บล็อกเลยนะคะ จะมีการบล็อกจะมีการปิดกั้นกันและกันเกิดขึ้นเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันจบโดยสมบูรณ์แบบมากจริงๆนะคะไม่รู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวคุณนะที่เลือกที่จะแบบโอเค พูดจบแล้วก็ฉันก็จะ move on แล้วนะจะไม่อยู่แล้วนะจะไม่รอแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะคือให้มันจบให้มันเคลียร์ไปเลยเพราะว่าคุณก็รอมานานแล้วคุณก็รอให้เขาพิสูจน์ตัวเองมานานแล้วอะซึ่งเขาไม่สามารถที่จะทำได้เขามีแต่คำพูดจริงๆเขาทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ แล้วคุณก็เบื่อมากๆจริงๆแล้วอะค่ะก็คือให้มันจบไปเลยนะตอนนี้ไปเลยเคลียร์พูดให้มันจบไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะเป็นอย่างไรเนาะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ขอดูเอาคำค่ะ เอาคำใบแรกเดินไพ่4ถ้วยนะคะ The Fool ค่ะ Lover นะคะ และเป็นไพ่7ถ้วยนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะอาจจะเป็นชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นมารู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณเลือกที่จะ บล็อกปิดจบ เขาจะตามคุณสักระยะหนึ่งจริงๆนะคะเขาจะเหมือนกับไม่ยอมแพ้อะไม่ยอมเสียหน้าไม่ยอมอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ เขาก็จะตามแค่สักพักหนึ่งค่ะถ้าคุณใจแข็งนะถ้าคุณใจแข็งถ้าคุณเลือกที่จะรักตัวเองมากจริงๆคุณต้องใจแข็งแล้วคุณต้องเลือกที่จะ ปฏิเสธแล้วก็อิกนอทั้งหมดเดี๋ยวเขาก็จะหมดความพยายามไปเองเพราะว่าคนคนนี้ค่ะเขาจะไม่พยายามให้กับใครแบบนานๆนานๆหรอกนะคะเดี๋ยวเขาก็แบบ ก็เลิกพยายามไปเองดังนั้นตัวคุณจะต้องเข้มแข็งนะคะตัวคุณจะต้องแบบ หนักแน่นเข้าไว้อะค่ะไม่อย่างนั้นคุณก็จะกลับไปวนลูปกับความสัมพันธ์เดิมอีกกลับไปเป็นตัวเลือกของเขากลับไปรอเขาแบบเดิมอีกนะคะ ความสัมพันธ์ที่ต้องรอความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าความสัมพันธ์ที่มีแต่อะไรก็ไม่รู้ที่ฟุ้งอยู่ในอากาศเต็มไปหมดโดยที่มันจับต้องไม่ได้อะคุณอย่าให้โอกาสนั้นกับเขาเด็ดขาดอย่าให้โอกาสนั้นอย่าให้โอกาสนั้นกับตัวเองที่จะกลับไปอยู่แบบเดิมอีกเด็ดขาดนะคะดังนั้น ถ้าเอาคุณตัดสินใจแล้วก็ต้องหนักแน่นต้องแน่วแน่แล้วก็ต้อง เขาเรียกว่ารักตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำค่ะในเรื่องราวความรักให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะขอคำแนะนำด้วยค่ะ เด็กค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ Wheel of Fortune ค่ะและเป็นไพ่9ถ้วยนะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไพ่ทาโร่บอกว่า คือความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อ่อนแอมากๆไพ่เด็กถือถ้วยค่ะมันอ่อนแอมากๆมันพร้อมที่จะหกมันพร้อม ความสัมพันธ์มันพร้อมที่จะหกออกจากถ้วยตลอดเวลาดังนั้นการที่คุณเลือกที่จะเข้มแข็งและเลือกที่จะจบนะคะยังมีอีกหลายๆถ้วยอีก9ถ้วยตรงนี้ที่รอคุณอยู่ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือก คุณมีสิทธิ์ที่จะจบ คุณมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตรักของตัวเอง จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหรือไม่ดีนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเลือก ดังนั้นจบอะไรต่างๆที่มันไม่ดีซะนะคะ ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น จงเอาตัวเองอะค่ะ ออกจากสิ่งที่เป็นลบ ออกจากความสัมพันธ์ที่มันลบ ออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic แบบนี้ให้ได้ รักตัวเองให้ได้ อย่างน้อยวันละ1องศา และสุดท้ายมันจะครบรอบ 360 องศาของมันเอง แล้วโลกของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น ตามที่คุณอยากจะเป็น ตามที่คุณอยากจะมีนะคะ ก็จะประมาณนี้ จงเข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นไว้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไปให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ